จังหวัดสุรินทร์ สองผู้เฒ่าเมืองช้าง สู้ชีวิตออกตระเวนเก็บยอดผักกระเฉดน้ำขายสร้างรายได้เลี้ยงชีพ อำเภอรัตนบุรีมีสองผู้เฒ่าสองสามีภรรยาออกตระเวนไปตามทุ่งนาห้วยหนองคลองบึง ลงลุยหาเก็บยอดผักกระเฉดน้ำเพื่อนำไปขายตามชุมชนและตลาดนัดคลองถม สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวโดยไม่ไปขอพึ่งพาญาติพี่น้องให้เดือดร้อน ผู้สื่อข่าวได้พบสองสามีภรรยากำลังลุยเก็บยอดผักกระเฉดน้ำที่เขียวชอุ่มตามคลองลึกโดยไม่กลัวน้ำในคลองลึกที่กำลังเพิ่มสูงและไหลแรงเรียบถนนสายรัตนบุรีทับใหญ่จากการสอบถามทั้งสองคน ชื่อว่านายชูชีพ จันทร หรือลุงชูอายุห้าสิบแปดปีและนางบุญมาแสงรามหรือยายแห้งอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่บ้านหนองน้ำใสหนึ่งสี่ศูนย์หมู่สิบเอ็ด ตำบล ดอนแรด อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โดยทั้งสองสามีภรรยาได้ยึดอาชีพเก็บยอดผักกระเฉดน้ำขายมาหลายปีเพราะทางบ้านไม่มีไร่นาทำเหมือนชาวบ้านคนอื่นเขาและตนทั้งสองคนก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนได้แยกย้ายออกไปมีครอบครัวไปอยู่ที่บ้านสามีจึงปล่อยให้ทั้งสองตนดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัวกันเองเพราะทั้งสองไม่อยากไปรบกวนครอบครัวลูกสาวและญาติพี่น้อง เพราะทุกคนมีฐานะยากจนอยู่แล้ว นางบุญชูหรือยายแห้งได้เล่าว่าตนและสามีนั้นได้ยึดอาชีพออกหาเก็บของไปขายตามชุมชนและตามตลาดนัดคลองถมมาหลายปีแล้วโดยแต่ละวันจะใช้รถจักรยานยนต์คู่ใจขับนั่งซ้อนท้ายกันพร้อมขวดน้ำและกระสอบถุง ขับรถออกตระเวนไปตามแหล่งน้ำคูคลองหนองบึงต่างๆเพื่อเก็บยอดผักกระเฉดน้ำหรือ งมหอยโข่ง ไปตระเวนขายตามชุมชนหมู่บ้านและจะขายมัดละสิบบาทหรือนำไปส่งแม่ค้าพ่อค้าตามตลาดนัดคลองถมที่จะสั่ง และก็จะส่งให้หกมัดห้าสิบบาทวันหนึ่งหนึ่งจะขายได้ครั้งละสองร้อยถึงสามร้อยบาทต่อวันหรือบางวันก็อาจได้มากกว่าถึงห้าร้อยบาทต่อวันสามารถมีเงินเก็บไว้ผ่อนค่างวดรถจักรยานยนต์และค่าน้ำค่าไฟได้ ซึ่งจะให้ตนทั้งสองไปรับจ้างเป็นคนงานก่อสร้างนั้นตนทั้งสองทำไม่ไหวเพราะร่างกายก็ไม่แข็งแรงดังนั้นตนทั้งสองสามีภรรยาจึงยึดอาชีพตระเวนเก็บพืชผักหอยปูปลาไปขายตามฤดูกาลจะดีกว่าซึ่งตนทั้งสองอายุก็เริ่มมากและแก่ชราขึ้นเรื่อยๆก็จะสู้ชีวิตหาเลี้ยงชีพกันแบบนี้ไปอีกจนกว่าร่างกายจะไม่ไหว
ยึดอาชีพจังซี่มาโดนยังครับ
มาหลายปีแล้วจ้ะ
หลายปีแล้ว
จ้ะ
อืมเป็นจังได๋คือจะได้ยึดอาชีพนี้ครับ
ก็มันบ่บ่มีบ่มีงานทำก็เร็ว
มันไม่มีงานไม่มี เออไม่มีนาทำไม่มีอะไรทำก็ต้องหากินแค่นี้แหละ
หา ผัก ขายตามคลองถม
อืม
จะไปยึดอาชีพอื่นมันทำไม่ได้
อืมครับ
งานก่อสร้างก็เฮ็ดบ่ไหวมันงานหนัก
อ่า
และเรามีลูกมีอะไรไหมฮะลูกเต้าเราหลาน
ลูกก็มีหลานก็มีเขาก็มีครอบครัว
ครอบครัวไปแล้วเนาะอืมเป็นก็ยากคือกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
ก็หากินคือกัน
หากินคือกัน
จ้ะ
วันนี้ที่เฮาก็บ่ค่อยมีนาแม่นบ่
แม่น
บ่มีนาก็ต้องมายึดอาชีพนี้
จ้ะ
เอ่อก็นั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงมอเตอร์ไซค์กันมา
น้ำ จ้ะ
หาเก็บของขาย
เก็บของขายตามทั่วไป
อืมพ่อบอกหอยก็เอาบอกหอยให้จังได
พอหอยก็เอาหอย
อืม มาทุกปีนี่หม้องนี้เคยมาเก็บผักเกษตรติ
บน บนนี้มาหลายปีแล้วคือกัน
มาทุกเกือบทุกปีมาเอาผักกระเฉด
อืมเวลาน้ำบกก็มางมหอย
มางมหอย
จ้ะ
มันพ่อพ่อคู่กันบ่ครับนี่ไอ้นี่คนสั่งหลายบ่ผักเกษตรเฮานี่
คนก็ก็เด็กขายไปเรื่อยๆบางเทื่อก็แม่ค้าเพิ่นก็สั่งผู้ละร้อยสองร้อยก็มี
แล้วแต่
อืม
บางมันเป็นบางมื้อบางมื้อก็ขายดีบางมื้อก็ขายไม่ดี
อืม เอาเอาไปขายมัดเท่าไหร่ครับนี่
สิบบาท
มัดละสิบบาท
บาท
ขายดีอยู่เนาะ
ก็พอได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่เนาะ
จ้ะ
ตามแม่ค้าของถมเฮาจังซี่เนาะ
จ้ะ
ตามหมู่บ้านชุมชน รายได้รายได้ทุกมื้อนี่แต่ละมื้อนี่พ่อได้ประมาณจักบาทพ่ออยู่พอกินบ่
ก็
ไม่แน่
ก็พอได้ใช้
แล้วแต่หาของได้
แต่หาของได้หลายก็ได้
อืม
เออ
หลาย
อืมบ่ว่านนี่เคยบ่ว่านได้ไปหาบ่
เมื่อวานฝนตก
ฝนตกฝนตกเนาะไปไสบ่ได้เนาะ
เมื่อวานฝนตกไปบ่บ่ได้
เป็นบางมื้อ
อืม
มื้อก็
เต็มที่นี่เฮาออกหาตะเวน
ฝนตก
หาผักหาหญ้าหาปูหาหอยขายนี่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งสูงสุดเด็ดประมาณมื้อละจักบาท
สูงสุดห้าร้อย
ห้าร้อย
จ้ะ
หักค่าน้ำมันแล้วก็
หักค่าน้ำมันแล้ว
อืม ก็พออยู่พอกินอยู่
จ้ะ
อืมก็พอได้อยู่ค่าอยู่ค่ายาเนาะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วจะยึดอาชีพจังซี่ไปอีดนบ่
ไปจนกว่าสิเฮ็ดบ่ไหว
อืมครับครับเพราะว่าบ่มีน้ำให้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ทุกมันทุกบาททุกตังก็ต้องเอาไปซื้อข้าวสารแม่นบ่ไง
แม่น
อืมเสียค่าน้ำค่าไฟเนาะ
จ้ะ ค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ในนี่หมด
อืม เพราะลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็แยกครอบครัวเพิ่นเลยเนาะต่างคนต่างบ่มีกันเนาะ
จ้ะต่างคนต่างบ่มี
อืมก็ต้อง ลุยกันเองสองตายาย
ลุยกันเองจ้ะลุยกันเอง
ขอบคุณหลายๆยาย
นิวส์ยี่สิบสี่ บุญเรืองเกษรจันทร์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน